โอเคโอ้เดือดเกิน 20,000 damage แล้วนะครับ โอ้โห Junker Queen เกมแรกของเรา 20,000 damage ครับ สวัสดีครับ ชาว BadnessGamer ท่านนี่ผมก้องสร้างกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กันในเกม Overwatch 2 Beta กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งเราจะมาเล่นในส่วนของ Junker Queen ครับที่ผมบอกกันไปแล้วนะ ซึ่ง Junker Queen ก็เป็นตัวละครที่ผมลองไปนั่งฝึกดูแล้ว ก็เป็นตัวละครที่เน้นการต่อสู้ระยะใกล้นะครับไม่ว่าจะเป็น skill ต่างๆ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูในเกมแล้วกัน โอเค ซึ่งก็ไปดูลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ อย่างแรกเลยนะหาห้องก่อนครับ ตอนนี้ หาห้องนานจัดๆเลยครับ คนเล่นแท้งเยอะ แต่ว่าหน้าหาห้องก็โอเคขึ้นนะ เนี่ยมันจะได้แบบมีอะไรเกะกะแล้วนะฮะ แต่มันก็ยังไม่มีอะไรให้เลือกมากมายเนาะ ก็เข้าใจ เพ <laughs> ราะมันจะเป็น beta โอเคนะครับผมเข้าเกมมาแล้วครับ ก็ใช้เวลาหาห้องพอสมควรนะสำหรับ Junker Queen นะแท้งตัวใหม่ที่ผมเชื่อว่าหลายคนตอนนี้อยากจะเล่นมากๆนะครับผมก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่ ลองเล่นแล้วก็โอเคนะ ก็เรียกได้ว่าลองไป test ดูไปยิงกับ bot ดูก็พอเข้าใจ skill อยู่นะในส่วนของ skill นะครับผม skill แรกฮะผมพูดเลยใช้ skill เลยปืนเป็นการยิงทีละนัดฮะมี 6 นัดด้วยกันนะครับผม6 นัด reload ปุ๊บ skill left shift ครับเป็นการ heal ฮะนี่กดปุ๊บนี่ heal เพื่อนแล้วก็เพิ่มความเร็ว คือ skill แบบเพิ่มเลือดคล้ายๆ Torbjörn นั่นเองนะครับ E เป็น skill นี่ฮะ เอาขวานฟันนะครับแล้วกด skill คลิกขวาเป็นการปามีดเข้าไปแล้วกดที่ขวากลับ จะดึงกลับมาเหมือนบูมเมอแรงซึ่งถ้าปาโดนศัตรูเนี่ยก็จะเป็นการดึงศัตรูกลับมาได้ด้วยนะฮะและการกด V ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวละครที่ การตีระยะประชิดมีผลพอสมควร คือการกด V ทำให้ศัตรูเลือดลดเรื่อยๆและเลือดนั้นก็จะมาเพิ่มให้กับเรานะครับก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เน้นคลุก วงในพอสมควรนะครับผมโอเค อันนี้ก็เป็นหนึ่งด่านที่เราเล่นกันแล้วนะผมว่าภาพดูดีขึ้นเยอะอุ้ยแล้วก็ ultimate นะครับตอนใช้ถ้าเกิดโดนศัตรูเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถทำให้ศัตรูติดห้ามฮิวนะฮะ ติดม่วงนั่นเอง ดึงมาไม่โดน ยิงก่อนนะดึงก่อนนะ ตีสักทียิงก่อนโอ้ใจเย็นใจเย็นผมเนี่ยใจเย็น โอ้มันปาโดนปาโดน โอเค สักทีดิเพื่อนโดนอยู่ ตายโอเค ดึงกลับมาไม่โดน ห้ามฮิวไปไม่ได้ห้ามฮิวฮิวตัวเองนั่นแหละโอ้ยโดนไอ้นี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดึงมา สักทีไม่โดน ตายตัวหนึ่งสวย สวยครับ สวัสดีครับว้าว double kill นี่ฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนเรียบร้อยฮะ ultimate เก็บไว้อยู่นะ 1,000 damage แล้วนะ มาเลยเพื่อนแต่ปลาขี้ขวาปลายากอยู่นะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแนวมันไม่ได้เป็นแนวตรงอ่ะมันก็ค่อยย้อยนะฮะโอเค เดินไปใส่เดินใส่เลยผมเดินใส่เลย โอ้ มามามาโอ้ไม่มาไม่มาเพิ่งมาเพิ่งมาโทษทีโทษที ถอยก่อนถอยก่อน ตีสักที ตีสักที เฮ้ยบูทเลยเหรอบูทเลยเหรอครับ ดึงกลับมา สักที ตายหนึ่งสวย reload แป๊บนึงนะฮะ ไม่ต้องชุบนะไม่ต้องชุบนะ เมอร์ซี่ไม่ต้องชุบนะครับโอ้รถดันอย่างนี้เหรอ สักทีสิครับ สักทีตายไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ ยิงก่อน reload รถยังไม่ดันอีกเหรอ <laughs> เราอุตส่าห์มาดันคนให้ It's go time สัก เอาบูทไม่ทันอีกโทษทีเพื่อน ดึงกลับมา ยิง ไม่ตายอีก อันนี้เมลมาอันนี้เมลมา สักทีสิเพื่อน ถอยก่อนต้องถอยละต้องถอยละเอานึงยิวก่อนอันนี้เมลมาอันนี้เมลมาละ ยูจินโอ้ถ้ายูจินอย่างนี้ไม่น่ารอดครับ <laughs> เมื่อกี้เลือดดมหายแล้ว ถือว่าโอเคนะผมว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่เน้นแบบเน้นคุกวงในพอสมควรนะเน้นแบบการต่อสู้ระยะประชิดนะครับผมก็ feeling เหมือนอะไรนะไรฮาร์ดอ่ะเน้นตีเน้นสู้ระยะประชิดเป็นหลักนะ ฮิวเพื่อนก่อน ultimate มาแล้วนะฮะโอ้โหนั้น damage ผมอันดับหนึ่งในทีมนะสุดยอดฮะ อันนี้ฟันได้ปะไม่ได้นะเกนจิปัดอยู่ ถ้าปาโดนนี่คือโหดเลยนะเป็นตัวละครที่ต้องปาให้โดนฮะ ultimate มาแล้วว่ะ บูก่อน ultimate แล้วกันฮะ นี่ฮะติดม่วงครับ ฟันหนึ่งทีตายโอเคหนึ่งตัวตายฮะ แบบนี้ครับ ultimate จะติดม่วงอย่างนี้เพื่อน ไม่มี ไม่โดน ก็มาดิครับอันนาอ่ะไม่เป็นไรอันนาไม่เป็นไรดีดีดีผมไปเรื่อยๆผมไม่รีบ โอเค ว่าไงนะไม่โดนอีกแล้วยิงเล่นยากอยู่ โอเค แล้วเพื่อนไปไหนหมดเนี่ย โอ้โห จะตายอยู่โดนดึงกลับมาดึงเป็นเหมือนกันนะครับดึงมาสักที สักทีเดี๋ยวเพื่อน เออไม่ตายแล้วดิ <laughs> ก็เรียกได้ว่าถ้าสู้กับแท้งโดยตรงเนี่ยก็ต้องใช้เวลาตีกันพอสมควรเพราะว่า ด้วยความที่ skill มันมี skill Junker Queen เนี่ยมันมีในส่วนของการฟื้นเลือดตัวเองด้วยนะครับทำให้ตัวละครเนี่ยค่อนข้าง ใช้เวลาในการฆ่าใช้เวลาในการจัดการเนี่ยพอสมควรถ้าเจอแบบแท้งที่ damage แบบไม่จ๋าๆนะคือแบบ damage กันแบบค่อยๆเป็นค่อยไปอย่างเงี้ยต้องใช้เวลาเล่นแน่นอนครับสำหรับตัวนี้นะฮะกว่าจะฆ่ากันได้นี่นานฮะ ผมว่าคลิกขวานี่เป็น skill ที่แบบ ถ้าคุณโดนอะสักทีเดี๋ยวเพื่อน โอ้เล่นยากอยู่เล่นยากอยู่ โดนหนึ่งทีดึงใครมาก็ได้มาสักที โอ้จะตายจะตายมาเซเว่นนี่ว่าได้สวย Is go time ตายหนึ่งแล้วสวยแข็งตายแล้ว ไม่โดน เล่นยากนะเล่นยากอยู่ ultimate เหรอ ultimate อีกแล้วเพื่อนฮิว ฮิวได้ปะ โอ๊ตโอ้ปาดาบโดนปามีดโดนแต่ดึงไม่ได้โอ้โหนี่คือยิงกันดูเดือดมากตอนนี้ เรียบร้อยไหมได้อยู่ ได้อยู่ไป กำลังวิ่งไปครับนี่ฮะนี่คือวิ่งไวสุดละ แต่มันยิงกันมันจริงนะผมว่าตอนนี้มันเป็นเกมแบบเน้น damage สู้กันแล้วฮะ <laughs> ไม่ได้วิ่งไปวิ่งมาแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกครับDPS มันไม่ได้นี่ละ ไม่โดน ปาไกลอยู่นะ skill ปาค่อนข้างไกลเลยนะ skill ที่ขวาเนี่ย อ๋อฮิวก่อน ยิงไปเพื่อนยิงไป ยิงก่อน โดนไหมไม่โดน ยากจริงฮะยอมรับเลย เมื่อกี้ขวานี่คือใช้ยากจริง อ๋อ กลับก่อน อันนี้ไปมาละ โอ้เอา โอ้โหเยี่ยม ultimate เลยแล้วกันฮะ จะตายแล้วนะตอนนั้นอ่ะตายสองสวยอยู่ ดึงไม่โดน ผมโดนดึงโดนดึงเอ็นยิง มาดิครับ สักทีดิครับโอเคสวย สวยอยู่ ฮิวเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนฮิวก่อน payload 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 ช่วยกันทันก่อนไม่มีใครดัน payload เลยครับคราวนี้ payload มันไปช้าขึ้นป่าวะ <laughs> รู้สึกไปเองปะ ไม่รู้อาจจะไม่รู้รู้สึกไปเองแหละนะฮะ ปล่อยเพื่อนดันปล่อยเพื่อนดัน ต้องช่วยอ่ะผมว่าต้องช่วยต้องช่วย ฮิวก่อน สวยได้พอยละดึงกลับมา สักทีดิเพื่อน โดนหน่อย ยิงยากอยู่ ยิงยากอยู่แต่ฮิวตัวเองได้ฮะถือว่าโอเค ฮิว ฮิว มา ผมฮิวผมฮิวโอ้โอ้โอ้ โดนดึงกลับมา สักทีไม่โดนเหรอเมื่อกี้ โอ้ จะตายแล้วน่ะตายสวย ดึงกลับมา คือต้องปาให้โดนจริงนะปาไม่โดนนี่คือเล่นยากมาก ไม่โดนโอ้โหเล่นยากอีกแล้ว <laughs> ดึงยูจิน ตาย ฮิวก่อนฮิวก่อนสวย เพื่อนเราตายไหมน่ะตายแล้วเพื่อนเราตายแล้ว ดึงกลับมา โอ้ยพยายามแล้วครับอ่ะแล้วเพื่อนเรายืนทำอะไร ฮะ เมื่อกี้เพื่อนยืนทำอะไรยืนฮิวอ่ะ <laughs> โอเค ใช่ครับตอนนี้มันเป็นตัว damage จริงนะดูดิ เป็น tank damage นะฮะ ไปเพื่อน โอ้ยมันยิงกดมา ยิงกดมา ultimate จะมาละ ดึงใครมาสักคนหนึ่ง สักทีดิครับ overtime ละ ฮิวเพื่อนก่อน สักทีดิเพื่อน reload ultimate แล้วกันฮะโอเค สวยอยู่ ยิงไปเพื่อนยิงไป มัน ultimate เช่นกัน น่ารำคาญจริงๆเลยปาถ้าปาโดนนะผมบอกเลยว่าสบายมากตัวนี้ ต้องปาให้โดนอ่ะนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดของการเล่น Junker Queen ฮะ ปาไม่โดนนี่คือแบบ แทบจะเล่นไม่ได้เลย <laughs> โอเค ยิงมาก่อน เล่นได้มาก โอ้ย ไหวไหมเพื่อน เต็มแดดสวย สักทีดิเพื่อนโอเคสวย ฟันโดนทีนี้ มีความสุขมากๆฮะผมบอกเลย ดันไปดันไปสุดแล้วจะสุดแล้ว ฟันสักที ไปไหนแล้วเพื่อนฟันสักที โอเคเรียบร้อยว่ะ โคตรเหนื่อย <laughs> damage เราเกือบหมื่นนะ พอๆกับฝั่งตรงข้ามเลยนะสุดยอดก็เรียกได้ว่า เกมแรกของเรารู้สึก มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง เล่นยากนะคือถ้าเอาความเล่นยากผมว่าตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่เล่นยากนะ ไม่ใช่ตัวละครที่เล่นง่ายนะเพราะว่าการใช้ skill การ ในส่วนของการ เรียกว่าไงอ่ะ วัดเพลงลำดับติดๆเรียกว่าไงการ movement ของเขาอะครับ movement 1 2 3อะไรเงี้ยคือต้องใช้ skill ให้เป็นแบบ combo combo นะพูดไม่ถูกนะต้องใช้ combo ให้ดีถ้าใช้ combo ไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นตัวละครที่แบบ ทำอะไรไม่ได้เลยนะบางจังหวะถ้า skill แบบไม่มาพร้อมกันน่ะเช่นแบบปานี้ไม่โดนเอ้ยปาเนี่ยปาคลิกขวาไม่โดนเนี่ยถ้าปาโดนแล้วคลิกขวาดึงกลับมา อาจจะฟันทีหนึ่งยิงต่อ หรือไม่ก็ดึงกลับมาแล้วกด E ใส่ก็ได้ถ้าดึงติดมาปุ๊บ ดึงแล้วดึงกลับมาพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้อง combo ให้ดีครับผมว่ามันก็ต้องเป็นหนึ่งตัวละครที่ อาจจะทำให้ศัตรูตายได้ด้วยตัวคนเดียวไม่ได้นะครับ แต่ทำให้ศัตรูเนี่ยโดนดึงมาโดนฆ่าเป็นตัวแรกนะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งตัวละครตัว hook เลยแล้วกันตัวเนี้ย <laughs> ที่มันปาเนี่ยปารอได้ด้วยเนี่ยปาไปเลยปารอ อะไรอย่างงี้ซึ่งถ้าโดนศัตรูเดินมาโดนก็ทำให้ กระเด็นเข้ามาหน่อยนึงแต่ถ้าอยากให้โดนดึงมาหาเราใกล้ๆก็คือต้องปาให้โดนศัตรู ซึ่งก็เป็นอะไรที่ยากนะ feeling เหมือน hook อะฮะเหมือนเล่น hook ของ Roadhog แหละแต่ Roadhog ผมว่า hook ง่ายกว่า อันนี้มันจะช้ากว่าหน่อยนึง แต่ก็ต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆเรียนรู้กันไปฮะค่อยๆเข้าใจ mechanic ของตัวละครฮะเพราะว่ามันเพิ่งตัวละครเพิ่งเปิดนะฮะจะให้มาถึงปุ๊บเทพปั๊บก็คงไปไม่ได้ดึงมา สักทีดิเพื่อน สักทีดิเพื่อนมา ไม่โดนใครเลยเยี่ยม โอ้โอ้จะตายจะตายแล้วนึงนะมึงนะครับ ดึงมาก่อน โอ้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  ยิงมาก่อน ดึงกลับมา สักทีดิเพื่อนสักทีดิเพื่อน สักทีดิเพื่อน นี่เราต้องวิ่งใส่พวก ดึงกลับมาสวัสดีครับ จะตายแล้วนัดเดียวสวย เราต้องวิ่งใส่พวก DPS อ่ะ คือถ้าเราวิ่งใส่ DPS ได้อ่ะตายแน่นอน เออ เอาก่อนไหมเพื่อนเอาหน่อยไหมสักหน่อยไหม กลับก่อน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 โอเค เริ่มเล่นเป็นเริ่มเล่นเป็นนะฮะ My Ultimate Charging Ultimate จะมาละ คือแบบต้อง skill left shift อ่ะ กดปุ๊บวิ่งใส่ตัว DPS ครับ ไม่ก็ support คือถ้าวิ่งใส่ไม่ได้อ่ะ ตายครับลำบาก โอ้เพื่อนบูทเลยเหรอ เออ เนี่ยฮะ ต้องวิ่งใส่อย่างเงี้ย ต้องเอาให้ตายสักตัวฮะ ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็คือลำบาก เมื่อกี้ผมเข้าไปจะตายแล้วก็เลยเอาหน่อย แล้วเพื่อนมันชุบแล้ว โอเค วิ่งไกลวิ่งไกล เรียกว่าไม่รีบใช่ไหม เดี๋ยวจบไวนะเออ <laughs> เพราะอาจจะหาห้องเจอนี่นานนานนะครับ เรื่องปกติเพราะว่าตัวละครใหม่ ทุกคนอยากเล่น Defend your objective ได้ไหมเพื่อน ตัวอยู่ข้างบนนะ เนี่ยเดินอยู่ข้างบนเนี่ย อ๋อข้างล่างเหรอ อ๋ออยู่ข้างล่าง ข้างล่างทางซ้ายเนี่ย นึกว่าเดินก้องแก้งกันอยู่ข้างบน มาแล้วมาแล้ว เออ ไม่ยิงระยะนี้ไม่มีประโยชน์นะ <laughs> ไม่มีประโยชน์เบามาก ลูกซองนะ ไม่โดนอีกละ สวัสดีเพื่อน เอา ลำบากแล้วคราวนี้ จะตายจะตายเมื่อที่ตายสวยสวยฮะ คือฟันโดนก็โดน support ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ไปไหนแล้วเพื่อนนี่ฟันทีนึง <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับเรียบร้อยระยะนี้สบายฮะมาเลย
Call that a fight?
Junker Queen ดุเดือดครับ รอศัตรูมาผมรอศัตรูมา อันนี้เป็นมาแล้วนะฮะควงสว่านควงสว่านห้ามฮิวแม่ชื่อ ปาทักทีไม่โดนใครเลยขอบคุณครับ ถอยกลับมาก่อนถอยกลับมาก่อนฮิวตัวเองได้ฮิวตัวเองได้ ยิงก่อนยิงก่อน นะสักหน่อยแล้วกันนะครับ ห้ามฮิวไปแล้วครับอุ๊ดโดนหลับไปแล้วโอ้ สักทีดิ อู้จะตายจะตายแล้วโอ้เมื่อกี้อุตส่าห์ ultimate เข้าไปแต่ว่า น่าจะเพื่อนไม่พร้อม ผมพลาดเองทุกคน ไม่รีบจบผมบอกแล้วไม่รีบจบเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวคลิปสั้นนะฮะโอเค มาทำ damage สัก 20,000 กันไหมลองดู <laughs> ทำได้ไหม Will try นะ โอเคฮะ ยิงมาก่อนแล้วกันสัก ทีเหมือนเดิมโดนหนึ่งที โดนหนึ่งทีกลับบ้านเชื่อผมโดนหนึ่งทีกลับบ้านผมบอกเลย เหีย เหีย ยิงก่อน ยิงก่อนกดไปก่อนดึงกลับมา reload หนึ่งที เดินมาเจอกันแน่นอนจ้าเอ๋ ไม่โดนอีกแล้วอะไรผมยิงอะไรผมเนี่ย สักทีดิครับ มาเอาเพื่อนเขาตีแล้วเหรอ ฮิวเพื่อนก่อนฮิวเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง ตายโอเคสวย reload แป๊บนึงนะอดหลับอีกแล้ว แม่นซะด้วยแม่นซะด้วย ไม่โดนเลยครับ โอ้โหโดนครับน่ะโอ้เซยต้า เซยต้าก็ยังเป็นหนึ่งตัวละครที่โหดนะคือยิงแม่นๆเนี่ยบอกเลยว่าแทงก็แทงนะครับเอาละ เพื่อน ทำไรอ่ะ เดี๋ยวบอกนะว่าเล่นเป็นโนรอเหรอ ได้ไหมเซอร์เจน Bigited X your service yeah okay บิกิเต ไปอีกทีดิ ดำนี่ละดำนี่ละ ต้องลงต้องลง ฮิวก่อนฮิวก่อนโอ้ฮิวก่อนฮิวก่อน เกือบตายฮะนี่เราก็มี skill ตัวรอดนะ I got you in my sight ฟันสักทีโอ้โห ยังเอามันตายได้แต่ก็ตามสภาพครับ <laughs> เคหมื่นโอ้โห damage Junker Queen ฝั่งนู้นโหดมากครับ Soldier ก็ยิงฟรีเหมือนเดิมนะครับผมบอกมันไม่มีโล่แล้ว โดนไป โดนไปดิ โอ้ ultimate จะมาละ ultimate เรา มันก็ยิงได้ไกลอยู่นะตัวละครที่แบบ hitbox ใหญ่ๆอ่ะยิงสบายอยู่นะ แต่ <laughs> skill ไม่โดนนี่คือแบบ เล่นยากจริงนะ สักทีดิเพื่อนนะโดนใครก็ไม่รู้อยู่ดีก็โดน กันไว้ก่อน กันไว้ก่อน สักทีดิเพื่อน ยิง ตายสิวะโอเคสวย revenge revenge การแก้แค้นนะฮะ group up มาเพื่อน group up ตรงนี้ defense hold this position ไม่ต้องรีบดันเพื่อนเรามา defense กันตรงนี้ดีกว่านะไม่ต้องรีบดัน นะอยู่เนี้ยก่อนนะครับ ประตูรอได้เดี๋ยวมันก็มาหาเรา reload ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ แต่ปืนจริงๆไม่ต้องคลิกรัวๆก็ได้นะคลิกทีเดียวก็ได้นะ <laughs> แต่ผมติดคลิกรัวๆไง สักทีนี้ โอเค มาละ มัน boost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 เราก็เดินหลบเลยครับ รออะไรล่ะฮะ สวยอยู่ สักทีอ๋อแม่ได้นะเมื่อกี้มันตายแล้วนะจริง ไม่โดนอีกแล้วเล่นยากจริงฮะไอ้มีดเนี่ยมีดนี่คือยอมรับเลย skill ที่ปายากมาก ต้องแบบใครอยากให้แบบเป็นตัวนี้เป็น main นะต้องใช้เวลานิดนึง <laughs> ต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึง แต่ถ้าปาโดนบอกเลยว่าน่ากลัว ultimate จะมา ultimate มาแล้วนี่หว่า สักทีดิครับเพื่อนโอ้โหโดนหลายตัวอยู่ I got you in my sight ห้ามฮิวไปดิครับ ห้ามฮิวใส่อย่างนี้ยิ้มเลยฮะ สุดยอดอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับ ว่าไงครับสักทีดิครับไม่โดนอีกแล้วเดินตามหน่อยแล้วกัน โดนหน่อยเพื่อน ตาย โอ้โอ้โอ้ไม่น่ารอด หิวจัดดันไงดันเราเอาแทงให้ตายฮะอย่างน้อยมันจะต้องเสียเวลาในการเกิด ซึ่งนั่นจะเป็นพอยต์สุดท้ายละรอบสุดท้าย มา วิ่ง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 เรามีเวลาอยู่16วินาทีครับ เกมนี้แพ้ชนะไม่ซีเรียสนะทุกคนเอาสนุกไว้ก่อน โอ้ฮิว20,000เลยนะผมว่าเกมมันตึงขึ้นเยอะนะโอเวอร์2ตอนเนี้ย โอเค สักทีดิเพื่อน โอ้เกือบตายเกือบตายโอ้โหบ๊อบมาใส่หน้าอย่างนี้โอ้บ๊อบยิงฟรี โอ้บ๊อบแบบบ๊อบยิงฟรีบ๊อบบอก <laughs> เมื่อทำอะไรล่ะบ๊อบยืน aimbot อยู่ตรงนั้นแหละฮะ โอเค รอเพื่อนเกิดยัง ไปฮะ รอต้องรอฮะ ultimate เราใกล้จะมากันหมดละ เอ้า Tracer อยู่นู้นเหรอ นึกว่า Tracer ไม่อยู่แล้ว โอเค โอ้แต่ถ้าโดนห้ามฮิวก็คือฮิวไม่ได้เลยนะ โอเค โอ้ Experience 10 Quality อย่างนี้ไม่น่าไหวปะโอ้โหโดนอย่างนี้แล้วก็ Ultimate Nano Boost อีกฮะ House Bomb ไม่โดนใครเลยฮะและเรียบร้อยไหมน่ะ อันนี้คือจบเลยป่ะฮะหรือว่าต้องดันกันต่อ เพราะว่ามันเป็นเหมือน rank แล้วอะมันเป็นเหมือนมันเหมือนเล่น rank ปกติแล้วอะ ไม่รู้ครับ ถ้าเกิดเขาดันได้ก็น่าจะเล่นกันต่ออะผมว่า ใช่ไหม หรือโอ้ยังเล่นกันต่อฮะสุดยอดครับ <laughs> เรียกได้ว่า กลายเป็นเล่น rank กันแล้วทุกคนนะ quick play ตอนนี้ <laughs> ไปครับลุยกันต่อเรียกว่าโอ้โหวันนี้บอกเลยว่าเดือดจัด นะ quick play แบบชิวๆไม่มีอีกแล้วครับ ไม่โดนว่ะเพื่อนเราอุ้ย โดนฮันโซตายเหรอเมื่อกี้ สักทีหนึ่งก่อน ดึงกลับมา ลุยดิเพื่อนลุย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  มันไม่ตาย ยิงก่อนต้องรอเพื่อนปะกดรอเพื่อนปะ สับหนึ่งที จะตายแล้วน่ะ junker queen จะตายแล้ว ป่ายากจริงๆเลย ตายดิเพื่อนโอเคสวย ฮิวกัน มา สับสักที โอเค สับสักที ไม่รีบไม่ร้อนโทษทีเพื่อน สับสักที ตายเดี๋ยวเพื่อนโอ้โหถึกจริงๆโอเค ดึงมา โอ้ สักทีดิเพื่อน โอเคสวย โอเคโอ้เดือดเกิน 20,000 damage แล้วนะครับโอ้โห Junker Queen เกมแรกของเรา 20,000 damage ครับโอ้ไม่ใช่แทงแล้วมั้งเนี่ย <laughs> สุดยอดฮะ ดูเดือดดูเดือดดูเดือด มา objective ครับเพื่อน move the payload ดูเดือดนะ คือแบบการต่อสู้ใน point เนี่ย Junker Queen เป็นหนึ่งตัวละครที่มีความสามารถมากๆนะฮะ โอ้รถมาแล้วรถมาแล้วแล้วผมทำอะไรไม่ได้นะ ยิงก่อน โดนดึงกลับมาอย่างนี้สบายครับ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น สับที ฮิวก่อน มา ultimate โอ้ I got you got you ไม่น่ารอดก็ไม่น่ารอดและเรียบร้อยครับ เฮือ ยูตะบะคุโรโอเคมาฮะ เรียกได้ว่า จริงๆรอบนี้แพ้ชนะไม่ซีเรียสแล้วนะทุกคน <laughs> เอาสนุกไว้ก่อนตอนนี้เพราะตอนนี้คือมันมากนะครับเรียกได้ว่าดันกันจน <laughs> เต็มที่สุดๆ Let's go จริงๆผมบอกครับ <laughs> โอ้วัดตอนนี้ไม่ใช่เกมชิลอีกแล้ว แต่มันก็ยังเปิดโหมดไม่หมดเนาะเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ แต่ผมชอบนะผมว่าภาพมันแบบ อัปเกรดขึ้นเยอะเลยอะยังไงก็แล้วแต่นะภาพสวยขึ้นเยอะมากครับ แต่ skill คลิกขวานี่ผมว่าเป็น skill ที่ เรียกว่าไงอะ ถ้าคุณปาโดน โอกาสที่คุณจะสามารถ one แบบ one shot kill ได้อะมันทำได้เลยนะ1 combo kill ได้แน่นอนถ้าคุณปาโดนนะ ซึ่งมันก็ยาก <laughs> ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เอาแล้วเพื่อนปายิงติดเหรอหรือไม่ติดวะ ฮึบเดี๋ยวมาก่อนหนึ่งทีโดนไหมไม่โดน โอเคโอ้ฝั่งนู้นก็ปาเหมือนกันไม่โดนหรอกเพื่อน ข้างล่างปะ เล่นข้างล่างหรือข้างบนดีกว่า ข้างล่างก็มา โอเค ฮิวอยู่ฮิว ปั่นแล้วเพื่อนสวย สักที โอ้โอ้ ดึงมา สักทีเพื่อนเรียบร้อย บอกแล้วถ้าดึงได้ มาเลยเพื่อนมาเลยมาเลยมาโอ้โห ฮิวไม่ทัน <laughs> มันน่าตายถ้าฮันโซยิงไม่โดนคือตายแน่นอนแต่น่าจะต้องน่าจะโดน <laughs> เพื่อนบอกกลับก่อนครับกลับก่อนครับ ฮันโซแม่นมากครับฮันโซฝั่งนู้น ฮันโซโหดจัดฮันโซ damage 20,000 กว่าเลยนะ ตัวทำ damage ฝั่งเราหยิบฮันโซมั่งเหรอ ฮันโซฝั่งเรายิงไม่โดนเลยครับตายละ เพื่อนเราโดนดันอยู่เหรอ มา สักที มันฮิวอ่ะมันฮิว ดึงกลับมา มันฮิวมันฮิว สักทีเหมือนกัน โอเค ดึงกลับมา จะตายแล้วล่ะ ผมเนี่ยจะตายแล้วโอเค โอ้ไม่โดน โดนดันเมื่อกี้ โอ้โหตายตายอย่างเงี้ยตายก็ได้ครับอย่างเงี้ย ไม่น่าไหวไม่น่าไหวฮิวแล้ว ดึงกลับมา สักที ultimate จะมาแล้ว ultimate จะมาแล้ว ultimate มาน่าจะเก็บได้หมด ดึงมา โอ้โอ้ สักทีเพื่อน ultimate ครับลุยฮะ ห้ามพิวไปแล้วห้ามพิวไปแล้ว sleep อีกเหรอ sleep ดัดไม่เป็นไรเพื่อน ฮันโซ เรียกว่ายิงไม่โดนไม่เป็นไรตีอยู่เงี้ยแหละมาโอเค ฮันโซ อูด โหดจัด น่าจะแพ้แล้วมั้งโอ้ย damage เกมแรกเกือบ 25,000 พอใจแล้วครับจริงๆ <laughs> เรียบร้อยฮะจบเกมนะครับผมอุ้ยฮันโซเพิ่งมาแม่น แล้วมาแม่นตอนนี้ไม่น่าทันละฮะ <laughs> โอ้สุดยอดเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยาวนานมากๆครับโอ้โห quick play แล้วเนี่ย GG GG เลยโอ้โหผมนี่พิมพ์ GG เลย นี่เลยสนุกมากครับรอบนี้ ดูเดือดครับ เฮ้ยเกมไม่ใช่เราฮะแต่สนุกครับสนุกมาก โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับกับ Junker Queen นะก็เป็นแท้งอีกหนึ่งตัวที่มันแบบมันมากนะครับการต่อสู้ระยะประชิดการ ใช้ skill เป็นหนึ่งตัวที่ combo ได้ดีมากๆถ้าคุณแบบ combo ดีคือคุณสามารถจัดการศัตรูได้แบบง่ายๆเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละฮะมันก็เป็นหนึ่งตัวที่เล่นยากพอสมควรนะไม่ใช่ตัวละครที่แบบโอ้ยหยิบมาเล่นสบายๆแน่นอนนะครับคือถ้าคุณใช้ skill ไม่เป็น คุณก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แบบทำอะไรไม่ได้เลยก็แบบผมเนี่ยแหละ <laughs> โอเควันนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ